สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนการเขียนโปรแกรมข้อมูลทะเบียนนักเรียนนะครับ ซึ่งมีการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลและการค้นหาข้อมูลเป็นต้นนะครับเริ่มต้นเลยนะครับ อย่างที่เราเคยทำมานะครับ การติดตั้งโปรแกรม AppServ ก่อนนะครับติดตั้งก่อนนะครับ 127.0.0.1 นะครับ แล้วก็ใส่อีเมลนะครับ Next นะครับ Enter root password ตรงนี้ก็คือกำหนดรหัสผ่านในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็ติ๊ก 2 ช่องนี้ด้วยนะครับ Install ครับรอนะครับ รอจนกว่าโปรแกรม AppServ จะทำการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ Finish นะครับ เสร็จแล้วจะดีดหายไปนะครับ แสดงว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ เปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome นะครับ Google Chrome ขึ้นมานะครับ พิมพ์ 127.0.0.1 นะครับ เข้า PHP MyAdmin Database Manager นะครับ เวอร์ชันนะครับ ทีนี้ ตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะครับต่อไปครับ เราจะสร้างฐานข้อมูลนะครับ ฐานข้อมูลใหม่ตั้งชื่อว่า student พิมพ์ให้ถูกนะครับ การเรียงลำดับครับ การเรียงลำดับจะเป็นมาที่เลื่อนลงมาที่หมวด UTF-8 นะครับ Geron CI นะครับ คลิกสร้างนะครับ คลิกเข้าไปที่ student 0 สถานะก็คือยังไม่มีตารางในฐานข้อมูลที่ชื่อว่า student 0 นะครับ ต่อไปครับ สร้างตารางตั้งชื่อให้เรียนตั้งชื่อว่า std std ตามด้วยเลขที่ตัวเองนะครับ อย่างของครูจะเป็นตัวอย่างครับ std 01 แล้วก็ใส่ number of field ใส่เลข 6 นะครับ แล้วก็คลิกลงมือครับ field ที่ 1 id ครับ เป็นชนิดข้อมูลเป็น int นะครับ ใส่เลข 2 นะครับ เพิ่มเติมเป็น auto increment แล้วก็ติ๊กกุญแจนะครับ อันที่ช่อง field ที่ 2 ครับตั้งชื่อว่า name นะครับ ช่องที่ 3 เป็น surname นะครับพิมพ์ไม่ถูกนะครับ ช่องที่ 4 เป็น class CLAWS นะครับ ช่องที่ 5 เป็น number นะครับ เลขที่ ช่องที่ 6 เป็น subject ตรงนี้เป็นตั้งไว้เยอะๆหน่อยครับ สัก 40 นะครับ นามสกุล 40 ตัวอักขระ 40 นะครับ class สัก 6 นะครับ number สัก 2 นะครับ subject วิชานะครับ ชื่อวิชาสัก 35 นะครับ แล้วก็ครบนะครับ คลิกปุ่มบันทึกครับต่อไปครับ คลิกที่แทรกกำหนดชื่อตัวเองนะครับ ชื่อตัวเองลงไป ชื่อนามสกุลนะครับ surname ก็คือใส่นามสกุลในช่องนามสกุลนะครับ class ยกตัวอย่างครับ อันนี้เป็นยกตัวอย่าง พวกเราก็นักเรียนก็ใส่ห้องนักเรียนไปนะครับ number เลขที่ครับ ของครูเป็น 01 subject ชื่อวิชานะครับคอมพิวเตอร์ใส่คอมพิวเตอร์เข้าไปครับคอมพิวเตอร์คนที่สองครับ ตั้งชื่อให้สอดคล้องกันหน่อยนะครับอภิวัตรสว่างแจ้งนามสกุลนะครับ ยกตัวอย่างขึ้นมาห้องยกตัวอย่างเป็น 405 นะครับ number 12 subject คอมพิวเตอร์ด้วยกันแล้วกันนะครับเอาคอมพิวเตอร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ เสร็จแล้วก็ลงมือครับลองเปิดดูครับ ตอนนี้เราได้กรอกข้อมูลแทรกข้อมูลเข้าไป 2 คนนะครับ เป็นตัวอย่างลงไป ต่อไปครับย่อลงมาครับ เข้าสู่โปรแกรม Dream นะครับดับคลิกโปรแกรม Dreamweaver CS6 นะครับ บนหน้าเดสก์ท็อปของนักเรียนนะครับ ต่อไปครับ สร้างแบบ create แบบภาษา PHP นะครับ PHP เริ่มต้นการสร้างเว็บนะครับ เราต้องมาที่ new มาที่ site แล้วก็ new site ครับ site name student ตั้งชื่อว่า student ภาษาอังกฤษ student นะครับตรงนี้คลิกเข้าไปที่อันที่สองครับ local site folder ครับ คลิกสามเหลี่ยมเลือก drive C ดับคลิก AppServ ดับคลิก World Wide Web ครับ ต่อไปสร้างโฟลเดอร์ครับ ไว้ใน World Wide Web คลิกที่กล่องเหลืองๆนะครับ ที่มีรูปแสงไฟครับ พิมพ์ student นะครับ แล้วก็ enter ก็ได้ครั้งหนึ่งหรือคลิกที่เปิด แล้วก็บันทึกหรือ select นะครับ ต่อไปครับมาเมนูที่ 2 ครับ เมนู server ครับ คลิกเครื่องหมายบวกครับ add new server ครับ server name ตั้งชื่อว่า student นะครับ connect using นะครับ เป็น local network นะครับ server folder คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ แล้วก็คลิกที่ select หรือบันทึกนะครับ ต่อไปครับเว็บ URL ครับ พิมพ์ 127.0.0.1 นะครับ slash student นะครับ ต่อไปมาเมนู Advanced ครับ Server Model เลือก PHP My การเชื่อมต่อแบบ PHP MySQL แล้วก็คลิกที่ Save นะครับ แล้วก็ติ๊กที่ Testing นะครับ แล้วก็ Save อีกรอบหนึ่งนะครับมาเช็คที่ Database นะครับ Database 3 ถูกครับ แสดงว่าไปต่อได้ครับ ต่อไปคลิกที่เครื่องหมายบวกตรง Database Panel Database นะครับ เราจะเชื่อมแบบ MySQL นะครับ เชื่อม MySQL Connection นะครับ ต่อไปครับ มาที่
สวัสดี
ใส่ my connect นะครับ my connect MySQL Server ครับพิมพ์ 127.0.0.1 นะครับ username พิมพ์ root นะครับ แล้วก็ password ก็คือกำหนดรหัสผ่านที่เราติดตั้งโปรแกรม AppServ ข้างต้นนะครับ Database select เราได้สร้างไว้ตั้งชื่อว่า student นะครับ เลือก student เสร็จคลิกที่โอเคไปนะครับ แล้วก็ test อย่าลืม test นะครับ connection was made successfully ก็คือเชื่อมต่อเสร็จสมบูรณ์นะครับ คลิกตกลงไปแล้วก็โอเคไปอีกรอบนึงครับก็ได้ออกมาแล้วครับ การเชื่อม Database ตั้งชื่อที่ชื่อว่า MyConnect ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ต่อไปครับมาที่หน้าต่างไฟล์นะครับ คลิกขวาที่ site student ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ ที่เราสร้าง site ขึ้นมา new ใช้คำสั่ง new folder ครับ สร้างโฟลเดอร์ตั้งชื่อว่า student enter เข้าไปครับ เราจะสร้างไฟล์ไว้ใน student ครับ คลิกขวาแล้วก็ new file ไฟล์แรกตั้งชื่อว่า show ครับ ไฟล์ที่ 2 ครับ คลิกขวา student insert enter ครับ ไฟล์ที่ 3 ครับ คลิกขวา new file ครับ update ไฟล์ที่ 4 ครับ คลิกขวา new file delete ไฟล์ที่ 5 ครับ คลิกขวา new file search S E A R C H นะครับ search เสร็จแล้วครับดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมาทั้ง 5 ไฟล์ครับ update delete search นะครับเลื่อนหน้าต่างลงมาครับ อันไหนที่ไม่ได้ใช้งานปิดออกนะครับเริ่มต้นจะสร้างที่หน้าโชว์ก่อนนะครับ จะสร้างที่โชว์ก่อน ไฟล์โชว์นะครับ ไฟล์โชว์เราก็มาที่หน้าต่าง insert ครับ มาที่กลุ่มเครื่องมือ Data นะครับ เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ให้มาที่กลุ่มเครื่องมือ Data นะครับ เรามาที่ Dynamic Data แล้วก็ใช้คำสั่ง Dynamic Table ครับมันจะขึ้น Setup Instruction นะครับ มี 4 ข้อครับ แต่ข้อที่ 4 ยังไม่มีเครื่องหมายถูกนะครับ เพราะนั้นก็คลิกเข้าไปที่ Create a Record Set ในข้อที่ 4 ครับ ข้อที่ 4 ก็คลิกโอเคไปเลยครับ แล้วก็โอเคไปอีกรอบนึงครับ เลือก all record นะครับ ตรงหน้าต่าง Dynamic เลือกติ๊ก all record แล้วก็โอเคไปอีกรอบนึงครับต่อไปครับ ขึ้นมาแล้ว คลิกขวาที่ขอบตารางครับ เราจะเลื่อนมาที่ Align ข้างล่างก็ได้นะครับ Center นะครับทีนี้แดกเมาส์คลุมดำนะครับ เราจะจัดกึ่งกลาง field ครับ คลิกขวา Align Center ให้ field ทุก field มาอยู่กึ่งกลางนะครับ คลิกหน้าตาราง Enter ลงมานะครับ Enter ลงมาสัก 2 ครั้งเปลี่ยน field ครับ เป็นภาษาไทยครับ รหัส field ID เป็นรหัสนะครับ รหัส ชื่อนะครับ นามสกุล ชั้น เลขที่ครับ แล้วก็ชื่อวิชานะครับ แล้วก็คลุมดำนะครับ แล้วก็ใส่สีหน่อยนะครับ เราจะเติมสี background ก็ได้นะครับ ข้อมูลทะเบียนนักเรียนนะครับ คลิกขวา Align Center คลุมดำนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง paragraph ก็ได้ paragraph 1นะครับ ให้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นเลื่อนลงมาอีกหน่อยครับทีนี้เราจะเข้า Page Property ก็ได้นะครับกำหนดสีตัวอักษร กับสีพื้นหลังก็ได้นะครับในหน้านี้นะครับ คลิกขวาที่ขอบตารางนะครับ เปลี่ยนคอลัมน์ 6 เป็นเลข 9 เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ลืม Enter ครับ ข้างบนตรงนี้เป็น Option นะครับ Option เสร็จ ตัวนี้เป็นคำว่าเพิ่มข้อมูล ตัวนี้เป็นแก้ไข ตัวนี้เป็นลบนะครับ แล้วก็เซฟไว้ก่อนครับ คลิกไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปครับมาหน้า Insert หน้า Insert หน้านี้ครับ เราจะเลื่อนลงมาที่ยังคงอยู่ที่กลุ่มเครื่องมือ Data นะครับ เลื่อนลงมาที่คลิกขวาเข้าไปคลิกซ้ายเข้าไปครับ ตรง Insert Record การสร้างแบบคลิก Record Record Insertion from Wizard นะครับ สร้างแบบอัตโนมัติ คลิกเข้าไปครับตรงนี้นะครับ เมื่อ after inserting go to browse เข้าไปครับ เมื่อเราจะมาเจอโฟลเดอร์ student ครับดับคลิกครับ insert ก็คือ เมื่อ insert ไปแล้วจะไปหน้าไหนครับ ไปที่ไฟล์ show แล้วก็ไปที่โอเค คลิก ID นะครับ ขีดหลักออกแล้วก็ลบออกนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ คลิกหน้าตารางนะครับเลื่อนลงมาเพิ่มข้อมูล นักเรียนนะครับ คลุมดำหรือไม่คลุมก็ได้คลิกขวา Align Center ครับพอครับ heading 2 ตรง name ครับ เปลี่ยนชื่อเป็นเปลี่ยน field เป็นภาษาไทยครับอันที่2นามสกุล อันที่3ชั้น เลขที่ นี่ชื่อวิชา คลิกที่ Insert Record ครับ เปลี่ยน value ข้างล่าง เป็นเพิ่มข้อมูล Enter ครับ มาที่คลิกเมาส์พื้นที่ว่างนะครับ Page Property ครับ Text Color นะครับ เราจะกำหนดสีตัวอักษรกับสีพื้นหลังนะครับ Apply โอเคไปนะครับ เซฟไว้ก่อน คลิกไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปมากลับมาหน้าโชว์ครับ เราจะทำการสร้างลิงก์นะครับ และสร้างลิงก์เพิ่มข้อมูล คลุมดำเพิ่มข้อมูลครับ ข้อความเพิ่มข้อมูล เสร็จมาที่แถบ Property ด้านล่างตรงนี้นะครับ เห็นลิงก์แถบลิงก์นะครับ คลิกเข้าไปที่โฟลเดอร์ครับ เพิ่มข้อมูลก็คือ insert คลิกที่ insert ครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ แล้วก็เซฟไว้ก่อน คลิกไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปครับ มาหน้าอัปเดต อัปเดตก็คือเราจะมาที่คำสั่งอัปเดต Record นะครับ แบบเราจะใช้แบบอัตโนมัติก็คือ Record Update from Wizard นะครับขึ้นหน้าต่าง Setup Instruction นะครับ เข้าไปข้อที่ 4 เหมือนเดิม Create a Record Set นะครับ คลิกเข้าไปครับตรงนี้เป็นอัปเดต อัปเดตก็คือเราจะเปลี่ยนชื่อจาก Record Set 1 เป็น Record Set 2 นะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก null เป็น ID นะครับ ตรงเครื่องหมายเท่ากับเป็น contain นะครับ URL parameter เป็น from variable นะครับ ตรง ID ลบออก เปลี่ยนเป็นคำว่า word พิมพ์ไม่ถูกนะครับ WORD นะครับ เสร็จแล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็โอเคไปอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้เราจะสร้างลิงก์หลังจากที่อัปเดตไปแล้ว go to browse เข้าไปครับ อัปเดตไปแล้วต้องไปโชว์ครับ คลิกที่โชว์ ไฟล์โชว์แล้วก็โอเคนะครับ คลิก ID ออกนะครับ ลบ ID ออก โอเคไปครับ Enter ลงมาครับ พิมพ์หัวข้อครับ แก้ไขข้อมูลนักเรียนนะครับ คลิกขวา Align Center คลุมดำข้อมูลแก้ไขข้อมูลนักเรียนครับ Paragraph Heading 2 นะครับ เปลี่ยนชื่อ field ภาษาอังกฤษเป็นไทยครับ ชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วก็ชื่อวิชานะครับ ชื่อวิชา คลิก value นะครับ เปลี่ยน value แก้ไขข้อมูลนักเรียนสั้นๆก็ได้ แก้ไขข้อมูลครับ ต่อไปคลิกพื้นที่ว่างครับ Page Property เหมือนเดิมครับ เราจะ Text Color นะครับ แล้วก็ Background นะครับ Apply โอเคไปนะครับ แล้วก็เซฟ คลิกไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปครับ กลับมาหน้าโชว์ครับ เราจะลิงก์เมื่อสร้างหน้าอัปเดตเสร็จแล้ว เราจะลิงก์แก้ไขคำว่าแก้ไขครับ ก็คืออัปเดตครับ คลุมดำข้อความแก้ไขครับ เรามาที่ลิงก์โฟลเดอร์มันข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ แก้ไขก็คืออัปเดต คลิกที่อัปเดตหนึ่งครั้งครับ มากำหนดค่าพารามิเตอร์ครับ คลิกเข้าไปครับ ตรงนี้กำหนดเป็น ID ตัวเล็ก value ครับ คลิกที่รูปสายฟ้าแล้วก็คลิกเครื่องหมายบวกนะครับ เลือก field หลักครับ ID ครับ คลิกโอเคโอเคไปอีกรอบหนึ่งครับแล้วโอเคไปอีกครับสร้างลิงก์เสร็จเรียบร้อยครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็เซฟไว้ครับ ต่อไปครับ มาหน้า delete หน้าลบนะครับ มาที่เครื่องมือ delete record ครับ คลิกเข้าไปที่ delete record นะครับ เหมือนเดิมครับเราเข้าไป after deleting go to เราเข้าไปครับ เมื่อลบเสร็จไปหน้าไหนไปหน้าโชว์ครับคลิกที่ไฟล์โชว์แล้วก็โอเคครับ โอเคไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เซฟคลิกไฟล์แล้วก็เซฟไว้ครับ กลับมาหน้าโชว์คลุมดำข้อความลบครับ สร้างลิงก์ครับ ในแท็บลิงก์คลิกเข้าไปโฟลเดอร์ครับ คลิกที่ delete หนึ่งครั้งกำหนดค่าพารามิเตอร์ครับ ตรงนี้เป็น ID เล็กนะครับ ตรง value ขวาเหมือนกันคลิกสายฟ้าเลือก ID ครับโอเคโอเคไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็โอเคไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เสร็จสิ้นครับ คลิกที่ไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ต่อไปครับ มาที่หน้า Search นะครับ หน้า Search หน้า Search หน้านี้นะครับ มาที่กลุ่มเครื่องมือ Binding ครับ Panel Binding นะครับ เข้าไปตรงเครื่องหมายบวก เลือก Record Set Query ครับคำสั่งบนสุดนะครับ Query ตรงนี้นะครับ เราจะเปลี่ยน ตรงนี้ Search Search ก็คือเราจะเปลี่ยนตรง filter เป็น name filter ตัว name นะครับ เท่ากับเป็น contain นะครับ ตรงนี้เป็น form variable นะครับ ตรงนี้เป็น word นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ แล้วก็เซฟหน้านี้ไว้ แล้วก็มาที่หน้าโชว์นะครับ กลับมาที่หน้าโชว์ เราจะสร้างแถบค้นหานะครับมาที่กลุ่มเครื่องมือฟอร์มนะครับ มาที่เครื่องมือฟอร์มนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นก่อน Ctrl Z นะครับ ย้อนกลับเราต้องสร้างตัวนี้ครับ เอา cursor กระพริบตรงนี้ครับ คลิกที่ฟอร์มเส้นประสีแดงครับ Enter ลงมาครั้งหนึ่งคลิกที่ Text Field ครับตรง ID ตรงนี้พิมพ์คำว่า Word ตัวพิมพ์เล็กนะครับ Label พิมพ์คำว่าค้นหานะครับ แล้วก็มีเครื่องหมายโคลอนต่อท้ายนะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ เอาแถบค้นหาอยู่กึ่งกลางครับ แล้วก็สร้างปุ่ม Submit ขึ้นมาต่อท้าย เลื่อนลงมาที่ Button ครับ ตัวนี้ ID พิมพ์ btn search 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 นะครับ คลิกโอเคไป ต่อไปครับ คลิกที่แถบ ฟอร์มกับฟอร์มหนึ่งด้านล่างนะครับ คลิกที่ ฟอร์มสี่เหลี่ยมฟอร์มหนึ่งด้านล่างนะครับ แล้วก็ action นะครับกำหนดคำว่า search search.php นะครับ enter แล้วก็ save แล้วก็ save นะครับตรงนี้มันห่างเกินไปก็ลบขึ้นมาได้นะครับ ลบขึ้นมาได้แล้วก็ save ครับ เดี๋ยวเช็คขอตรวจเช็คดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันไหนบ้างที่เรายังทำไม่เสร็จ insert update update มีอะไรบ้างเดี๋ยวขอเช็คดูนิดนึงครับ update update อัปเดตไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ขอเปลี่ยนกลับคืนกันอัปเดตขอเปลี่ยนกลับคืนนะครับ เป็น null หมดเลย แล้วโอเคไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อัปเดต อัปเดต record โอเคนะครับ ขอ save ไว้ครับอ้าวลอง run ทดสอบครับ มาที่หน้าโชว์ครับ แล้วก็คลิกที่ลูกโลกครับ Preview Chrome นะครับทีนี้ลองแก้ไขก่อนแก้ไขตัวนี้ก่อนใส่ชื่อตัวเองก่อนนะครับอภิสิทธิ์นามสกุลฉัตรเฉลิมนะครับชื่อวิชาคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้วคลิกที่แก้ไขครับแก้ไขได้ครับ ต่อไปอลองลบดูลบ ลองลบนะครับ ลบ แสดงว่าลบผ่านครับ ต่อไปเอาเพิ่มข้อมูลขึ้นมาอีกข้อมูลหนึ่งนะครับ เพิ่มคำว่าอภิวัตสว่าง สว่างแจ้งนะครับ ชั้น 4 407ยกตัวอย่างครับเลขที่ 12 ชื่อวิชาคอมพิวเตอร์เหมือนกันครับ เพิ่มครับ เพิ่มข้อมูลผ่านนะครับ ต่อไปครับ เราจะแก้ไขนะครับ แก้ไขตรงนี้แก้ไข พอเราคลิกแก้ไขปุ๊บ มันไม่เป็นอภิวัตเราจะแก้ยังไงทีนี้ มาที่ตรงอัปเดต อัปเดตนะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปดูที่อัปเดตตรงนี้ว่าเราอัปเดตเราต้องแก้อะไร ตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น ID ครับ ต้องเปลี่ยนเป็น ID แล้วก็โอเคนะครับลอง save ดูอีกรอบนึงครับ save ลอง run มาอีกรอบนึงกลับมาหน้าโชว์ครับ แล้วลอง Google Chrome run ดูครับลองดูอภิวัตนะครับ เราคลิกแก้ไขอภิวัตอภิวัตขึ้นแล้วครับ สว่างแก้งสว่างใสครับ ลองเปลี่ยนเป็นสว่างใสครับ คลิกแก้ไขเป็นสว่างใสครับ ถูกต้องครับทีนี้ลอง search นะครับพิมพ์คำว่าอภิมันจะขึ้นไหมลองอภิ submit ครับพี่ขึ้นไหมอภิอภิสิทธิ์ลอง submit ดูครับ ได้ไหมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองกลับไปแก้ดูก่อนตรงนี้ผิดตรงไหนไหมเอ่ยดูก่อนนะครับ ตรงนี้เป็น name contain ความ variable นะครับ เป็น word โอเค ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ ตรงหน้า ตรงนี้อันนี้เป็น word ถูกต้องครับ submit btn search นะครับ search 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 นะครับ ถูกต้อง search ถูกต้องนะครับ ลองเช็คดูก่อน search ทำไมไม่ไป search.php นะครับ มีบกพร่องตรงไหน search ตรงไหนครับ เดี๋ยวขอลบออกก่อนนะครับ เอาลองสร้างใหม่นะครับ ตรงนี้ ลองสร้างใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็น record set record set ออกมานะครับ ลองดูที่ทำไมค้นหาไม่ได้นะครับ มันติดตรงไหน ค้นหาไม่ได้ ค้นหาไม่ได้ ทีนี้ลอง เดี๋ยวนะครับ ทำอะไรผิดตรงไหน เซฟไว้ก่อน ลองสร้างใหม่อีกรอบหนึ่ง Form นะครับ แล้วก็ text field นะครับ text field เป็น word แล้ว label เป็นค้นหา แล้วก็โอเคไปครับ คลิกขวา Align Center Submit btn search earch btn search นะครับทีนี้ลอง earch search.php search.php นะครับ ตรงนี้ search search ไม่ได้เพราะอะไร โอ้ลืมครับ ลืมพอดี search มันต้องมาที่ Data ด้วย ต้องสร้าง Dynamic Data ด้วย ลืมครับ โอ้ย all record ครับ ที่ all record ด้วยนะครับ ลืม Align Center มาที่คลิกขวา Align Center นะครับ ตรงนี้เป็นรหัส ตรงนี้เป็นชื่อนะครับ ตรงนี้เป็นนามสกุล นามสกุลนะครับ ตรงนี้เป็นชั้น นี้เป็นเลขที่นะครับ ตรงนี้เป็นชื่อวิชา ตัวนี้นะครับคลุมดำนะครับ ใส่สียังไม่ต้องใส่ก็ได้ ข้อมูล ค้นหา ข้อมูลทะเบียนนักเรียน ข้อมูลทะเบียนนักเรียนนะครับ Paragraph heading 1แล้วก็ใส่เป็นกลับสู่หน้าหลักครับกลับสู่หน้าหลักก็คือคลุมดำแล้วก็ลิงก์ในแท็บ property กลับสู่หน้าหลักก็คือหน้า home ครับเป็นหน้าโชว์ครับ คลิกโชว์แล้วโอเคนะครับ แล้วก็แท็บ property ใส่สีตัวอักษรแล้วก็สีพื้นหลังนะครับ แล้วก็เซฟไว้คลิกไฟล์แล้วก็เซฟนะครับ ตรงนี้ใส่แถบหน่อยนะครับ ไฟล์แล้วก็เซฟทีนี้ลองกลับมาที่หน้าโชว์นะครับ นึกว่าลืมอะไรนะครับลองค้นอภิสิทธิ์ดูซิอภิสิทธิ์ค้นถูกต้องครับกลับสู่หน้าหลักอภิวัตร อภิวัตร อภิวัตได้ไหม submit อภิวัตก็ได้ครับครบทุกอย่างนะครับ เพิ่มข้อมูลแก้ไขลบได้นะครับ ทุกอย่าง ทีนี้ตอนนักเรียนทำนะครับครูอยากให้นักเรียนเพิ่มข้อมูลเข้าไป 6 รายชื่อ เอาชื่อ ของบุคคล 2 คนเอาชื่อคล้ายๆกันนะครับ ซึ่งจับคู่นะครับ นักเรียนสร้างขึ้นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครูสอนเรื่องการเขียนโปรแกรมข้อมูลทะเบียนนักเรียนนะครับ ซึ่งมีการเพิ่มแก้ไขลบข้อมูลและการค้นหาข้อมูล ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ครับ